ไม่ต้องอูยแม่วิญญาณวิญญาณแทบออกจากร่าง สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้จะพาไปชมผลงานของนักชกไทยครับนั่นก็คือดีเซลเล็กที่บุกกัมพูชาเจอกับจอมเก๋าอย่างพิชสีหา ติดตามรับชมกันครับเซียนมวยเขมรเห็นทรงรูปร่างนักมวยไทยผอมบางแบบนี้แม่ร้องมั่นใจเลยครับว่าจะต้องต่อยมวยเสียมนอนกองอย่างแน่นอน และอย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะนะครับ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับหรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบครับที่กัมพูชา นักชกไทยครับดีเซลเล็กเจอกับพิชสีหานักชกกัมพูชาเจ้าบ้านคู่นี้ชกในพิกัดเจ็ดสิบกิโลกรัมกำหนดห้ายกครับ รายการนี้ที่ที่เขมรนะที่กัมพูชานะนี่ยกแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ นักชกไทยมุมน้ำเงินนะครับดีเซลเล็ก ในขณะที่กัมพูชาครับแหมเขาจองมุมนะมุมนี้มุมแดง พิชสีหาขยับเดินเข้าหาครับดีเซลเล็กก็จะสูงยาวกว่า อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านพิชสีหาถีบครับ หาจังหวะเข้าทำอยู่ครับพิชสีหาโยกโยกเข้าไป จังหวะนี้แหมเตะพับในครับ ขยับเดินเข้าหาครับแย่หมัดยับครับเดินจี้ พิชสีหาแหมทรงนี่แกทรงดุเลยนะเออมาอย่างดุเลยนะ บองพิษนี่เออถีบครับจังหวะนี้ดีเซลเล็กยังเน้นจังหวะสองรอดักสวนดักโต้ครับ น่าสังเกตไหมครับกางเกงของนักชกไทยดูแปลกๆนะ ดูแปลกๆนะแม่ เอขอบยางแกปิ้นเลยเนี่ยงงจริง ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านของพิชสีหาครับ ค่อยๆเดินเข้าหาครับนี่ครับเตะไปที่บริเวณพับในครับ โอ้โหเตะสูงครับแม่ สายสูงเลยทีเดียวครับขวาทีบีทีครับ โอ้โหเล่นเล่นเล่นของสูงเลยนะเออ เดินเข้าหาครับยิงหมัดเลยครับโอ้นี่นี่พิชสีหานี่ยิงหมัดเลย ขยับเดินเข้าหาครับพิชสีหาโยกโยกหาจังหวะอยู่ตัดลำตัวครับนี่นี่สูงสูงยาวๆนี้ต้องตัดลำตัวกระแทกยับครับ ดีเซลเล็กกระแทกยับโดนตัดลำตัวแล้วครับ เน้นจังหวะสองครับรอสวน รอโต้นะครับ ขยับเดินเข้าหาครับพิชสีหาบองพิชสีหาเออ โดนเจาะยางครับยิงจับตัดลำตัวอีกทีครับเน้นไปที่ ยุ้งข้าวครับลำตัวของทางด้านนักชกไทยครับดีเซลเล็ก กระแทกยับไปดีเซลเล็ก เน้นฝีมือครับแต่เจาะยางโดนเกี่ยวอ่ะหมดยกแรกพอดีครับ อ่ะต่อกันที่ยกที่สองครับ แดงครับนักชกกัมพูชาพิชสีหาน้ำเงินดีเซลเล็กนักชกไทยครับ ขยับเดินเข้าหาครับ ทางด้านของพิชสีหานี่เล็กสั้นกว่านะเล็กสั้นต้องขยันซวยเออไม่ขยันซอยไม่ได้เออ ขยับเดินเข้าหาครับพิชสีหาเน้นไปที่หมัดครับ โอ้นี่มาถึงเดินเดินนี่หาจังหวะนี่แกรอจ้วงเลยนะเออเพชรสีหา ยิงหมัดขวาอีกครับ อุ้ยเตะสูงแล้วครับแม่ สายสูงนี่ ออกมาตลอดเลยนะครับสำหรับทางด้านของดีเซลเลยครับแม่งานนี้ต้องใส่มีเป้งเฮงนะเออ เตะเจาะยางไปครับ เดินจี้เดินไล่ครับ แม่แขนขวานี่ไม่ตกเลยนะเพราะว่าซ้ายของนักชกไทยครับรอตวัดตลอดเวลาเลยนะครับ จังหวะนี้ยิงหมัดขวาครับขวาเบิ้ลไป เดินไล่ต้อนจิ้มลำตัวค่อยๆขยับเดินเข้าหาครับตบหมัดฮุก ค่อยๆกดดันไปเรื่อยๆครับทางด้านของพิชสีหาครับนักชกไทยแย่หมัดไป เตะเตะขาถีบครับแม่จังหวะสองถีบดอกนี้นี่ล้มอย่างนี้นี่มันเขินนะเออไม่เจ็บแต่มันเขิน เตะต่อยางครับ ยังเดินครับทางด้านของพิชสีหาครับเน้นลูกหนักเนี่ยครับแม่เห็นนักมวยไทยผอมๆโกงๆอย่างนี้นี่ น่าจะไม่น่าจะต้านทานลูกหนักได้นะอุ้ยเตะสูงแล้วครับโอ้โห สายสูงนี่มีตลอดเลยนะครับสำหรับทางด้านของนักชกไทยนะครับดีเซลเล็ก ยิงหนึ่งสอง เดินกดดันไปครับ ขยับพิชสีหาเดินกดดันไปพยายามจะ แข่งสายสูงครับนักชกไทยยิงหนึ่งสองครับจับในรัดล็อกค่อยๆเหน็บไปครับ นักชกไทยยกเข่ามานี่ก็แม่ถึงบริเวณชายโครงนะครับ อ่ะลุยกันต่อครับกรรมการแยก ขยับเดินเข้าหา พิชสีหายิงหมัดขวาตบฮุกซ้ายจับในอ่ะโดนเวียงดอกนี้มาโดนโดนกระดุยไปหนึ่งทีโอ้โหเป็นไงล่ะบองเออโดนกระดุยไปแล้วครับหนึ่งทีครับ ไม่สนครับพิชสีหาเดินครับ เดินกดดันครับจิ้มลำตัว จับบนของบนพยายามจะขวางขวางแล้วขวางแล้วเสียบครับนี่ครับแทงยัดไปครับแล้วรัดใต้ปีก โอ้โห อ่ะเหลืออีกไม่ ไม่กี่วิครับสามสิบกว่าวิครับจะหมดยกที่สอง ยังเดินลุยครับทางด้านของบองพิษครับพิชสีหา โยกไปขยับแหมมีจังหวะนี้แหมชักคิดหนักครับทีบครับยิงหมัดขวาไปหนึ่งทีครับ ก็ต้องเดินต่อไปครับ บองพิษพิชสีหา จังหวะนี้ตบหมัดอุ้ยแม่แข้งแข้งดอกนี้ครับทีบครับพยายามจะเหวี่ยงหมัดขวาคืนมาครับพิชสีหา ยังต้องเดินต่อครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับนักชกไทยมุดออกมาครับ แม่หลังติดเชือกปุ๊บแกมุดออกมาเลยครับยกที่สองหมดลงครับ ต่อกันที่ยกที่สาม อ่ะ ยังเดินเหมือนเดิมครับพิชสีหาขยับเดินเข้าหาครับตบหมัดฮุก นักชกไทยกระแทกแยบครับสร้างระยะวัดระยะหาจังหวะนะครับ พยายามจะออกซ้ายนะครับซ้ายถีบ อย่างเดินครับพิชสีหาขยับเดินเตะขวาบ้างครับแม่เตะฝังเลยครับเตะเข้าบริเวณเรียกว่ารักแร้เลยถีบครับ ซ้ายถีบไปสามดอกครับนี่ครับแม่ซ้ายถีบออกแตะซ้ายสูง โอ้โหมันเฉียดไปมันเฉียดไป พยายามจะตบบัตรฮุกครับซ้ายไปหนึ่งทีครับซ้ายถีบครับยิงหมัดหนึ่งสองจิ้มลำตัว นี่ครับแย่แย่แย่แม่แย่ยังไม่มีจังหวะออกออกลูกหนักนะเออดีเซลเล็กนะแย่ครับแล้วก็นี่ครับสาดแข้งไป สาดขวาไปค้ำค้ำแล้วจับไหนแล้วเสียบครับโอ้โหแทงดอกนี้โอ้โห กรรมการแยกครับอ่าลุยกันต่อครับ ขยับเดินบ้างครับมาตบบัตรฮุกมานี่ก็ดึงออกมาเลยครับ ผลักออกไปครับ กระแทกหมัดแยบไป มาเก่งหมัดขวาแน่นเลยครับโดนแข้งดอกนี้ครับแม่เข็นลงไปครับ ล้มไปทีครับทางด้านของดีเซลเล็กครับ ยังชิวๆยังสบายๆครับพยายามจะยิงหมัดขวาครับ ขวามาขวามาแล้วเสียบครับเข้ายอดอกโอ้โหจังหวะนี้ครับเตะขวาสังครับ ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านของพิชสีหาเตะขวาไปหนึ่งทีครับนี่ครับ จังหวะนี้พยายามจะเสียบเข่านักชกไทยขวาง อ่ามีการตกด้วยครับมีการตกหลอกล่อแล้วก็เสียบไปอีกหนึ่งดอกครับโอ้โหแทงแต่ละดอกนี่มันเน้นๆเนื้อๆพยายามจะคว้ามาแทงนะ เดินต่อครับพิชสีหาดีเซเล็กโยกจังหวะนี้ครับเต็มตีนเตียเรียบร้อยครับไม่ต้องนับ ไม่ต้องอูยแม่วิญญาณวิญญาณแทบออกจากร่าง โอ้โหไม่ต้องนับแล้วพี่น้องไม่ต้องนับ โอ้โหจบครับ นี่ครับปักเข้าให้เต็มตีนเตียโอ้โห นี่นี่หน้าคว่ำเลยหน้าคว่ำเลยกรรมการไม่นับเลยกู้ร่างทันทีโอ้เต็มเต็มจริงๆครับ โอ้โห ไม่ขวาดอกนี้ของดีเซลเลยครับนี่นี่นี่แฟนมวยนี่แฟนมวยเดินกลับบ้านเลยเซ็งเซ็งโอ้โห ปักเข้าให้โอ้ยเต็มตีนเตียนี่นี่นี่ โอ้โหล้มล้มดังด้วยนะล้มแรงด้วยนะ นักชกไทยครับดีเซลเล็กครับเตะขวาเข้าก้านคอของนักชกกัมพูชาครับพิชสีหาภายนอกไปในยกที่สามเท่านั้นเองครับงานนี้พูดสั้นๆง่ายๆว่าหวานเจี๊ยบ รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ